เดียวกัน
อ๋อโรงเรียนผู้สูงอายุเลย
แสดงว่าตายังดีมาก ไม่ได้ใส่แว่นนะ ตลาด
ก็คือเหมือนกัน
ที่ขยายไปที่ทางเมื่อกี้ด้วยใช่ไหมของ
ใช่ครับ
ลักษณะ ปัญหาของสุขลักษณะของการ วงจรตัวนี้มันจะไม่โดนตัด ก็จะทำบ่อแบบเป็นปูนซึ่งบ่อตัวนี้มี ความกว้างแค่อปทมีอำนาจหน้าที่ในการกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอย ตัวนี้ก็คือสิ่งปฏิกูลฉะนั้นท่อน้ำดีแล้วก็ พยาธิใบไม้ตับเนี่ย ปีที่แล้ว388ราย
สามารถที่จะรับสิ่งปฏิกูลสมมติว่าเฉพาะตำบลเรา สงสัยว่ากระเทียม GI ได้จากพ่อปุ๋ยนี่หรือเปล่า หอม
โอ้ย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  จังไหนพี่น้องเอ้ย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมสร้างสุขอบต.ดวนใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นก็มีโอกาสได้ทำวิจัยตำบลไม่ว่าจะเป็นเทคแนบ แล้วก็รีแคปนะครับ ความว่าในอำเภอวังหินเองเราก็ได้ไม่ครบบางพื้นที่ก็ยัง
ขายได้แล้วแข่งกับทางดวนใหญ่เลยนะครับมันก็จะขยายไปอีกก็ตามแล้วท่านมีประเด็นที่อยากจะทำเป็นพิเศษท่านสามารถเสนอสามารถแลกเปลี่ยนมากับเราได้ถูกสรุปอยู่ในภาพนี้นะครับสร้างคนสร้างกลไกสร้างข้อมูล สร้างพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างนะครับกับทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่าน
ช่วงปีกว่าๆ2 ปีที่เรา
เสริมพลัง ในการจัดการตนเองของเครือข่ายการพัฒนา และนำใช้ข้อมูลเพื่อการจัดการตนเองชน 5. เร่งรัดแก้ไข ระหว่าง 5 ฝ่ายซึ่งประกอบด้วย 1. สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส 2. และเครือข่ายอย่างน้อย 4 ประเด็น ข้อที่ 6
ท่าต่อไปนะคะ กดไลค์ค่ะ กดไลค์นะคะ เฮ้
ครับวัตถุประสงค์หลักนะครับของสสกับเครือข่ายก็คือว่าเราอยากจะสร้างชุมชนเข้มแข็ง นะครับนั่นเป็นพื้นฐานเลยนะครับเพราะว่าพื้นฐานหลักๆเนี่ยเวลาที่เราจะเข้าถึงประชาชนเนี่ยตัวท้องถิ่นเขาจะเป็นจุดที่เขาสัมผัสกับประชาชนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ของที่ดวนใหญ่เนี่ยก็จะมีพื้นฐานการทำงานมีศักยภาพทำงานต่อเนื่องกับสสตั้งแต่ปี 58 นะครับแล้วก็มีการยกระดับการทำงานขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับทางพื้นที่ก็มีความเข้มแข็ง ก้าวเข้าสู่การเป็นแม่ข่ายนะครับแล้วก็ชวนท้องถิ่นรอบๆอีก 8 แห่ง นะครับเข้ามาร่วมลงนามความร่วมมือ เพื่อจะพัฒนาศักยภาพของชุมชน แล้วก็ร่วมกันตอบโจทย์ในเรื่องของประเด็นสุขภาพนะครับในบริบทของพื้นที่ครับผม
ครับ